นี่นะ พริกแบบนี้นะกลิ่นแบบลอยขึ้นมาเลย นี่นะ แล้วก็ โปะไปด้วยพริกนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับทักทายทุกคนจากประเทศ Indonesia ผมอยู่ ใจกลางเมืองเลยนะจุดกรุง Jakarta ของประเทศอินโดด้านหลังเนี่ยจะเป็นแกรนด์ Indonesia เวสต์มอลล์แล้วก็อีสต์มอลล์เป็นห้างที่ใหญ่มาก วันนี้พาทุกคนนะครับมาดูร้านทานไก่ทอดนะครับใช้พริกเรียกว่าเมนูทางนี้เขาเรียกว่า Ayam Penyet ผมอ่านผิดอ่านถูกอย่างไรต้องขออภัยถ้าเกิดใครออกเสียงถูกก็ เชิญมาคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผมเองก็ไม่ทราบเดี๋ยวพามาดูร้านนี้นะทุกคน เนี่ย แล้วขายดีมากๆนะทอดยังไม่เสร็จตั้งแต่เช้าเลยร้านเนี้ย ขายวันหนึ่งเนี่ยเป็นสี่ห้าร้อยชิ้นพริกวันหนึ่งเนี่ย ใช้เยอะมากๆนะเขาจะมีวิธีการที่ยียียี นัวมากๆนะเป็นเหมือนพริกหนุ่มแต่กินแล้วไม่เผ็ดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะ พาทุกคนมาดูนะฮะร้าน Ayam Penyet Ayam Penyet นะครับ ก็ใครอ่านถูกยังไงก็ ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับเป็นร้านไก่ทอดกับ พริกสดที่ขายดีมากๆนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะว่าเขาทำกันยังไง ตอนนี้ที่ ทางเจ้าของร้านแล้วก็น้องๆที่เป็นผู้ช่วยเขากำลังจะ จัดเตรียมที่จะทอดไก่แล้วก็ นี่ฮะคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของนะครับ นะ กำลังจะเทละ นี่ พี่น้องก็จะเป็นพริก นะฮะ เป็นพริกเขียวเนาะเนี่ยพริกเขียวแต่กินแล้วไม่เผ็ดนะ นี่นะ พริกแบบนี้นะกลิ่นแบบลอยขึ้นมาเลยนะเนี่ย ทีมงานเขามีอยู่สามคนนะแต่ว่า ขายได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับก็จะเป็นผงปรุงรสเขานะเนี่ย
Terus di sini dibungkus ya. Tiga kan paha.
ทอดแล้วก็จะเหลืองสวยแบบนี้นะฮะ Hello, I want to to
Oke. Oke. Paha dada ayam.
นี่นะนี่นะ นี่นะ ก็ เสร็จแล้วเขาก็มายีให้ลูกค้าขายอย่างเงี้ยนะฮะ
Telur goreng, telur goreng, telur tempe.
แล้วก็ โปะไปด้วยพริกนะฮะ แล้วทุกคนฮะอันนี้ก็คือไก่โปะพริกเนาะอยู่ที่ กรุง Jakarta ใน center เลยตรงนี้อยู่ตรงตรงหน้ามอของ แกรนด์ Indonesia เวสต์มอลล์หรืออีสต์มอลล์เลยนะร้านนี้ขายดีมากๆแล้วที่ แพนไปทางนี้เนี่ยคือหน้าร้านเขา ขายวันหนึ่งเป็นไม่รู้กี่ร้อยชิ้น พริกนี่ใช้วันละเป็นพันพันชิ้นเป็นพันพันเม็ด นะฮะเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับเนี่ยให้เห็นดูประมาณผมไม่ไม่ไม่ชัวร์เรื่องค่าเงินเท่าไหร่นะเอาตีเป็นราคาเงินไทยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทดีกว่าประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ Indonesia หรือเพื่อนๆที่เป็นชอบกินไก่รู้ราคาก็เม้นมาบอกผมได้เดี๋ยวผมจะพามาชิมให้ดูนะ นะครับเดี๋ยวเขาไม่ได้ แจกช้อนนะบอกเลยว่าที่นี่เขาไม่ได้แจกช้อนเขามีอันนี้เป็นถุงให้นะฮะ มาแบบวันนี้มาแบบคลิปแบบสบายๆเนาะเราไม่ได้มาฟูลรีวิวแบบเท่าที่ควร วันนี้นะฮะก็เลยอยากจะมาชิมให้ดูนะฮะ เออว่ามันมันเด็ดมันอร่อยไหมนะครับก็ ทุกคนเห็นก็จะมี อันนี้ไก่อันนี้ไก่นะฮะนี่ไก่ตรงนี้พริกเต็มหมดเลยแล้วนี่ข้าวนี่ก็เป็นข้าวสวยเหมือนบ้านเรานะฮะนี่ก็แตงกวา นะฮะอันนี้ก็คือชิ้นนี้แหละจะเป็นชิ้นเอกของของทางร้านนะ นะครับจะขายดีมากๆเลยตัวนี้นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดหน่อย นะครับเนี่ย ไก่ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ เพื่อนๆที่ดูอยู่ทั้งเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่อยากกินน่ะถ้ามา Indonesia มามาตรงนี้นะฮะ ผมผมให้ไปเลยความสิบนี้ความอร่อยในระดับสิบเลย สำหรับคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าลองไปประยุกต์ดูนะครับลองไปประยุกต์ดูเรามีน้ำพริกหนุ่มอยู่แล้ว ของเรามีน้ำพริกหนุ่มอยู่แล้วเอาไว้ทอดแค่ไก่แล้วก็ใส่นี่ทำเป็นชุดอาจจะขายละเจ็ดสิบแปดสิบก็ได้นะบ้านเรามีคนซื้อนะ มีน้ำพริกหนุ่มเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองชิมดูแล้วกันกับ พริกสดๆเนาะ แบบเนี้ย เค็ม เผ็ดนิดนึงเค็มปนกันเขาใส่ผงปรุงรสของทางนี้ผมไม่รู้อะไรอาจจะเป็น ผงวิเศษของทางนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ผงวิเศษผงนัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นเขาใส่อยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ใส่ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะมือเดียวมันลำบากมาก นะครับเดี๋ยวหาตรงเนื้อก่อน ชิมตรงเนื้อไก่กัน นะครับแล้วก็แล้วก็มาอย่างนี้เลยนะฮะส่วนนี้ นี่นะฮะ ลองดู
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
ไม่เผ็ด
มันเข้ากันได้ได้ดีมากเลยนะ เหมือนกับคู่สร้างคู่สมกิ่งทองใบหยกอะไรประมาณนั้นนะ
ถ้าถ้าเป็นที่ที่ภาคเหนือเขาจะกินน้ำพริกหนุ่มกับหมูทอด
อืม
เราลองเปลี่ยนดู
อืม นะอีกคำหนึ่งแล้วกันงั้นกินกับข้าวดูเนาะ ก็จะกินอย่างนี้นะแล้วก็ อืม นี่ฮะทุกคนคนยืนรอซื้อ ข้าว Ayam penyet นะครับ อยู่ที่กรุง Jakarta ของประเทศ Indonesia เนี่ยนะฮะหลังจากที่เขาทำเสร็จเนี่ยมาทั้ง Grab มาทั้ง ลูกค้าหน้าร้านออฟไลน์ออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น Indonesia รูรูเปียนะครับประมาณเนี้ย นะครับใครที่แม่นการแปลค่าสกุลเงินก็ลอง คอมเมนต์มาดูนะครับประมาณคิดว่าประมาณสักสี่สิบ ห้าสิบ หรือประมาณห้าสิบห้าบาทประมาณนี้ไม่ไม่แพง ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมสำหรับ <coughs> คนที่อยากกินนะฮะได้มาประเทศ Indonesia นะฮะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ผมดูแล้วว่าเออน่าจะอร่อยมากๆนะ นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะ ช่วงนี้ผมนะฮะ SpeedFood อยู่ที่ประเทศ Indonesia นะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูว่าอาหารทางนี้มียังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ